ปลาแดกนี่สิ
โอ้
แดก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้สวัสดีค่ะ เอาเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กินจะสิอิ่มแล้วพี่น้องโอ้สวัสดีครับ
โอ้ยลูก
โอ้ผู้นี้สวัสดี กินข้าวเด้อจ้าพี่น้องเด้อกำลังกินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
นี่ลูกสาวจ้าพี่น้องเอาว่าหวัดดี เอฟ ซี แม่เจี๊ยบ มากินข้าวค่ะพี่น้อง
มื้อนี้หลานสาวมาจากกรุงเทพกินข้าวกระแซ่บเจ้ามื้อนี้
ค่ะค่ะ
กินฮอดก็บอกยาย
เออลูกก็สวัสดีครับลูก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ลูกเปิด เอฟ ซี คนมาเห็นลูก
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
สวัสดี
ครับ
โอ้ยเจองามแต่ลูก
สูงครับ
ครับตอนนี้ก็ครับคือกันเลย
ครับ
ลูกยูทูบเบอร์นะ
ผู้โทรมารับแล้วเบอร์แบก
ไปหา
เขาเซ็นเบอร์หมอ
หมอเอาเบอร์
เอาเบอร์ลูกให้หมอแม่
ไม่โทรศัพท์
ถ้าเกิดได้เหตุการณ์เหตุงานไม่ได้รับเองได้หมอ
หมอว่าเขาเรียนมือ
ก็ก็อะไรเบอร์อยู่
หมอนัด
จำเบอร์ได้เลยกับเบอร์นั่นแหละที่บอก
เวลาต้องโทรขึ้น เพราะว่าหมอนัดใหญ่หมอนัดใหญ่เวลาติดต่อ
สาเหตุงานสิจับตั้งแต่
บ่ได้รับเขาโทรศัพท์ปฏิ
เอาเข้าไปนั่นบ่
เขาขอไปเหตุงานดิ
เขาก็ยังว่าเหตุงาน เขาบ่ให้เลยเหตุงานโรงงานนี่เขาเป็นล็อกเกอร์ยังว่าอยู่แม่ว่าให้พ่อฟังอยู่ตาบ่เข้าใจแม่
เวลาทำการทำงานเขาไม่เล่นโทรศัพท์นะพ่อ
โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือ
ตอนเที่ยงตอนพักเบรกเท่านั้น
นอกจากที่ไปของน้
รับตัว
ก็ยังว่ารับบ่ได้
ไปยังว่ารับบ่ได้จากเช้าไปฮอดเที่ยง แต่ถ้าตอนเที่ยงเห็นเบอร์แปลกๆโทรมากกับสิโทรกลับ
โทรกระเป๋า
อืมเพราะเวลาทำงานเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์
มากินน้ำนะมาสิตักน้ำกิน
ไปเฮ็ดงานเกาหลีคือกันดิ
ไว้กับสร้าง
เสียงเสียงไว้ในล็อกเกอร์บัดนี้ย่ำย่ำย่ำเฒ่าแก่เผือจังซี่ก็เกินละเข้าห้องน้ำ
ลูกเอาไส้ดักไปนั่นแหละแต่ว่า
อืมเข้าห้องน้ำเอาไปน้ำอยู่ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดบ่บายบ่เขามาให้บาย
กินดีปะ
รับ
หรือบอกลูกหลานมันต้องเห็นหมด
ยังออกไปรับก็ได้อยู่บ่เป็นหยัง
บางมองก็บ่ได้บางมองก็ได้
อ้วนอ้วนอ้วน
อย่ากวนยายเขา
เอาใส่หัว
ชอบบ่
แล้วเอาใส่หัวยายยายสระผมมั่ง
ไม่เฮ็ดให้แม่ลูก
ชอบบ่ลูก
แซ่บจ้าโอ้ยอยากกินน้ำเจนบ้านนี่
บ้านเฮา
กินอันนี้แหละมันแซ่บแล้ว
โอ้ยแม่ถ้ากินรุ่นหมู่ดอก
เฮาเอาครับ
ชิ้นไหมกินข้าวเก่งโพดว่ะ
บอกว่ากินน้ำลูก
นี่มากินเขานี่ดิ
อืม
มันก็คือมันก็หูไม่ใส่
จำประเดียกนี่ จำพูดไม่จำ
ครับ
แล้วจะพากินแต่ปลาแดก
ใครก็ลูกตัวเล่นโยกกินไปแหลกบ่เป็น
แล้วไป
ให้ไม่ได้เขาด้วยว่าปลาคือแซ่บมันมันนะว่า
ขอบคุณค่ะอิ่มแล้วนะคะ
กินมันก็ลูกปลา
ไปแมวอิ่มแล้วก็ออกไป
ก็ดีก็ต่ำกว่าเงินนี่รักเออ
ผู้ใดบ่ทันได้อิ่มเขามา
รถไฟจะจะจะนี้แล้ว
โอ้
โอ้ยคือเก่งจังเลยจะลบไปไหนครับ
ไปไปเลยน้ำตาไป
ไปจับตาออกไป
จะนี้แล้วจะนี้แล้วจะตนนะครับมันจะตกต้นไม้
จะพ่อแม่ปลูกกันบ่อนเป็นสันมดแดงหลายหลายต้น
เอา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 จาก
เมื่อวานแล้ว
พอได้ซ้ำนี่พอว่าบุญพ่อพอได้ต้น
แซ่บ
แซ่บพวกเขาว่าเขาแซ่บ
นำได้ลูกแซ่บจ้าปลาแซ่บแซ่บมันว่ะ
เอาเคียงปรุงคือบ่บ่ใส่บักพริกนี่จ้ะมันแซ่บตัวนี้
มันแซ่บมาแต่ใส่ผู้เฮ็ดบ่แซ่บบ่เจ้า
บ่อยาก
เอามาให้แล้ว
ถ่ายคลิปเพิ่นบอก
จะลืออยู่
ไม่ตั้งวันนี้ไทยกิน
ไอ้แม่บ่ใส่บัก
คือบอกคุยเขาเจ้ากัน
บ่ดังครับ
เลี้ยงผู้ใดอยู่
ผมงั้น
บ่อยากจะให้บ่เสียบางสิ่ง
บ่แซ่บค่ะบ่ได้เกี่ยวเลย
แม่นี่เราบ่ได้ใส่บักพริก
บ่แซ่บปรุงบ่ใส่ปรุงต้องใส่
แม่อยากกินต้านั่นไหม
เด้อถ้ามันสิตัดตัดออกได้
อันยังก็พี่เช้ากันยังยังยายแถมยัง
ว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวพุ่นเด้อ
ว่ายังก็บ่เดินกล้วยสาบก็เกี่ยวบ่
เอากล้วยบ่
บ่ได้ไปโดนเลยได้แถมบ่รู้ว่าเรามีหยังเลย
แห้ง
ได้บ่
เย็น
ค่อยปาก
แซ่บลูกนะ
อร่อยไหม
ปลาลีมานั่งไข่อยู่อีพ่อมาปิ้ง
แม่ไม่ได้เอาผัก
สามตัดออกมา
เราจะเอามากเรื่องเนื้อบาด
เอาหยังมาปิ้ง
ปลา
ขออาบ
ตายอย่าง
ปลานิ่นบ่
บ่ปลาตะเพียนตัวนึง
อ๋อเออ
มันไข่อยู่มันมีลูก
ฮะ
พี่พ่อเขาสวนไปพ่อ
สองสามรอบแล้ว
ไปเปลี่ยนลอกน้ำไป
จับบ่ได้ง่ายหรอก
ตัดพอมา
มันก่อนแล้วปลาสิตายมั้งพูน
นั่นข้าง
เอาก็เปิดก็ลองนี่ไปเขาสวนจะไปทางนี้
เอามาให้
ระบาดหนำเด้อมันบอก
โอ้ยมัน
เอาไปรอ
มันติดแตกที่บัด
เอาถุงมาใส่
นั่นนั่นกูเดินข้าเจ้าบัด
เขาไปเสียงาร่องนั่นแล้วแล้วนั่งร่องนึง
ยาขามันแล้ว
เจ้าเขาไปเฮ็ดสวนแต่ยังใหญ่
โอ้พี่ใส่มาจะใส่อีกบัดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดบ่ทันไป
น่ะแน่
พูดละอ่องเขา
นี่หูมัน
โอ้ยเศร้าหลายหลายอีพ่อเศร้าหน่อยๆมึงแม่ย่ากินน้ำกิน
มันก็สมๆก็เค็ดๆเปรี้ยวหวานเออเดี๋ยวอืม
แม่แม่
เอาลูกอ่ะ
ห้ามต่อการ
นี่จากมดแดงแล้ว
ต่อการเผาดึงเอามา